ครับ สวัสดีครับตาครับ
เอาวันดีวันดีทุกคน FC ทุกคน
ครับ วันนี้มาทำอะไรตา เปลี่ยนบรรยากาศ
มาทำรถให้หลานสถิตนี่ละ
โอ้ มาทำรถ
เออ
เออ
มาซ่อมรถให้หลานสถิตนี่ละ
ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องใหม่
อืม
เอออ่ะทีนี้เป็นยังไงเมื่อวานเห็นว่าต่างประเทศนี่เข้าเหรอตา
เออต้มตำลาวก็ว่างั้นนะ
เข้าเหรอ
เอ้าเขาตาให้แปดหนึ่งสองสี่อะนะมันเข้าไหมล่ะ
โอ้มันเข้าตัวไหนล่ะตา
สองหนึ่งสองสี่ไหมตาก็ว่าใช่นะ
โอ้เข้าสามตัวเลยเหรอะตา
ตาไม่รู้หรอกตาเพราะตาไม่ได้กวางตามมาเช้าตาเข้าไปในบ้าน
อืม
ก็บอกเฮ้ยเลขเลขเลขต้มตำลาวของตาเข้าเด้อเอาเลขอะไรอ่ะแปดหนึ่งสองสี่นั่นน่ะ
เออ
เอาอีหลีดีวะก็เลยแล้วกลับมาถามอีกทีเราบอกไปให้เขาเออเข้าจริงๆว่ะ
โอ้ ครับผม
อ่า
โอ้ แม่นอยู่นะตาเนาะ
ไม่ มันมันเป็นสูตรคำนวณไง
เหรอครับ
เออ มันเป็นสูตรคำนวณมันต้องเข้า
อืม
ถ้าลาวเข้าแล้วงวดนี้งวดไทยเลขไทยมันก็ต้องเข้าอะเนาะ
ครับ
เพราะมันเข้าสูตรแล้วเนาะ
เดี๋ยวถ้าเกิดใครอยากได้ต่างประเทศให้โทรหาตาดีกว่า
เออ
เออ เพราะว่ามันตามไม่ทัน
ไม่ไม่มันโทรมาสามมีมีสามสามคนแล้วมันโทรมาเนี่ยมันขอมาขอทุกวัน
เออ โอ้แสดงว่าเขาถูก โอ้
มันเงียบนะนี่มันเงียบมันนี่
ใช่ไหมครับ
<laughs> มันมันเงียบเลยเนี่ย
โอ
สงสัยจะถูกเงียบเลยถ้าโทรไปทวงโอ้ยไม่ได้ซื้อตาน่ะมันจะเป็นแบบนั้นล่ะ
้ ครับ
ผมกลัวจะเป็นแบบนั้นแหละ
เอาเป็นยังไงฝันไหมตา
อะไรฝัน
ถามก่อนที่กำลังคัดลอกสูตรอยู่ฝันบ้างไหม
ฝันฝันว่าลอกสูตรนั่นแหละ
ฮะ
ฝันว่าลอกสูตรนั่นแหละ
ลอกสูตรยังไงตา
เอาเอาฝันว่าลอกสูตรตีตัวที่ออกนี่แหละ
ออกไหมรางวัลนี้เนี่ย
เอ้าก็ฝันนะ
หึ
ฝันว่ากำลังลอกโอ้มันเดะตรงนี้เลยเว้ยเดะตรงนี้เลยเว้ยน่ะน่ะ
เออเดะอีกแล้ว
เป๊ะเลย
เออ
เป๊ะโอ้
เออ
เป๊ะ
เออ เป๊ะเลยเว้ย
เออ
ฝันฝันว่าฝันว่าลอกสูตรมันจะออกตรงนี้แหละตัวที่กำลังทำอยู่นี่แหละ
อืม
เป็นอย่างนี้
ก็คือว่ามันเป็นสูตรใหม่หรือสูตรเก่าตา
มันสามสูตรอะเมื่อก่อนมันสูตรเดียว
เออ
เดี๋ยวนี้มันสามสูตรรวมกันเลย แล้วมันแล้วแล้วพอคำนวณเลยแล้วมันจะออกตัวกันเดียวกันเด้เลยเนี่ย
ที่ว่า อืม ที่ว่าถูกจนได้ย้ายบ้านนี่ก็สูตรนี้ใช่ไหม
เอา ไอ้สูตรอันนั้นมันมันเอาเอาใบกดฉลากไปประกบเอา
เออ
แล้วก็วงเอา
ครับ
สองตัวนี้มันจะอยู่ตรงไหนของรางวัลที่ห้าของรางวัลที่หนึ่งอะไรเงี้ย
อืมอืม
เอาวงเอามาประทาบปุ๊บแล้วก็ซื้อตามเลขที่มันออกนั่นน่ะ
ครับ
มันไม่น่าเชื่อมันเข้า
เออ
เออ เอาใบกดฉลากเอาวงเลขสองตัวใช่ไหม
ครับ
เนี่ยสองตัวนี้ให้มันตรงๆ แล้วไปบนเลขท้ายเลขหนึ่งรางวัลที่หนึ่งแล้วก็เอาวงเอาวงที่เลขมันออกเนี่ย
ครับ
งวดงวดที่ที่ที่แล้วที่มันออกเนี่ยแล้วไปวงวงก็เจาะรูให้มันตรงกันอ่ะ
อืม
เรามาขยับดู เข้าเดะเดะสี่งวดติดป้าดถูกต่อไปงั้นอ่ะ
ฮะ กี่งวดตา
สี่งวดติด
เอาดัง ๆ หน่อย
สี่งวดติด เดือนหนึ่งเดือนมันมีมาก่อนติด เดือนมันมีสี่งวด
อืมอ๋อสมัยก่อน
เออ เดือนมีอาทิตย์ละกูอาทิตย์ละงวดน่ะ
อ๋อ พูดใหม่คือใหม่
เออ
สมัยก่อน
เออ
สมัยนี้สี่งวดติดเจอเจอบ้างไหม
ยังเนี่ยมัน ก็ว่ามันเพี้ยนมาสามงวดแล้วถึงจะเข้าใช่ไหมถ้าเข้าแล้วมันจะเข้าติดกันอย่าพูดจะฟังอยู่
อ่า อ่า
นี่มันเพี้ยนมาสี่งวดละ
ถ้าเข้าติดกันนี่กี่งวด
สามจะเข้าติดกันเลยสามงวด
สามงวดนี่สองตัวหรือสามตัว
ถ้า เออ สามตัวที่
สามตัว
เออ
ถ้าถ้าเกิดมันเข้าติดเนี่ยนะ
เออถ้าติดติดเลยสามตัวเนี่ย
แต่ถ้าหลุดคือหลุดคือสี่
เออ
สี่งวดถ้าหลุดเนี่ย
มันมันหลุดมากี่งวดแล้วเนี่ย
มันสามงวดที่แล้วก็เข้าอยู่
เออลงที่แล้วเข้าอยู่เข้ากับสี่งวด
อืม
เข้าก็หลุดมาสี่งวด
ครับ
ก็ตาพูดให้ฟังเมื่อก่อนเนี่ยตอนตอนทำใหม่ๆเห็นไหม
ครับ
อืม
ตาบอกของตาเข้าตาเข้าสามงวดเลย
อืม
อืมช่วงนั้นเข้าดีเนาะ
ถ้าหลุดจะหลุดจะหลุดจะหลุดอีกสามงวดสี่งวดอ่ะแล้วเดี๋ยวพอตาเข้ามันจะเข้าติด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 กันเลยเนี่ย
ไม่ได้โม้
ไม่เดี๋ยวโม้เราคุยหน่อย
แต่งวดที่แล้วก็เข้า
คุยฟัง เอานะก็ตาว่ามันออกแล้วนะไอ้หกหก
เออ อืม อืม
หกสี่หกกันนะ
อืม
ค่ะ
ก็ตามจะออกอะไรจะอาจารย์หนาละหกหกเนี่ยดันมาหกหกเก้าหกอีกงวดนี้เออ
วันนี้ตา
งวดนี้ก็จะเข้าอีก
ฮะ
วันนี้ตาก็เลยทำสูตรมาเลย
อ่าอ่ะ
รอบนี้ทำไมมันเยอะจังเลยล่ะตา
เอามันมีตัวนั่นน่ะหกเป็นเก้าเก้าเป็นหกยังไง
อ๋อกลับหัวด้วย
เออกลับหัวให้ดูด้วย เดี๋ยวจะหาว่าไม่ทำเนาะเออ
เอากลับหัวด้วยเนาะชุดสามตัวแล้วก็สองตัว
เออ ทำให้ดูแต่ว่าเน้นตัวนั้นแหละตัวที่วงไว้
เน้นตัวไหนล่ะตา
ไอ้หกแปดสี่นั่นน่ะ
หกแปดสี่
เก้าหกเจ็ดสี่เออ
อืม
ไอ้สองตัวนะจะเน้นเลยนะห้าแปดอันนี้เลขฝันเลย
อืม เลขฝันฝันตัวไหนนะเลขฝัน
ฝันฝันเออฝันห้าแปดอ่ะเลขฝันนะห้าแปด
ห้าแปด
เออสองตัว
โอ้ตัวห้าแปดนี่
อืม แล้วไอ้ตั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 วศูนย์มันเจ็ดศูนย์
สูตรมันจะเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
คือสูตรมันมา
อืม
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่
อืม
แล้วก็ห้าแปดเลขฝันส่วนตัวเน้น
เออเออตัวตัวฝันนั่นน่ะตัวฝัน
หกแปดสี่ใช่ไหมตัวเน้น เน้นตัวไหนนะงวันนี้
หกแปดสี่
แล้วก็หกเจ็ดสี่
อ่า ตัวตัวรอง
โอ้ถ้าเน้นคือหกแปดสี่เลยเนาะงวดนี้ตามั่นใจ
อ่า มันใจหวยเรายังเข้าเนาะ
แล้วแล้วนี่เลขหน้าเลขท้ายเหรอหรือว่า
อันนั้นนะข้างล่างข้างล่าง ที่ทำสอนนั่นน่ะมันเป็นเล้ขล่างสามตัวล่างสามตัวหน้าสามตัวหลัง
ค่ะโอ โอ้ทำสามตัวหน้าลอตเตอรี่
เออเพราะงวดที่แล้วมีคนถูกเนาะเขายังโอนตังค์ให้ตามมาใช้อยู่เนาะ
แล้วก็สาม สามตัวท้ายลอตเตอรี่ โอ
เออ
้
ก็ทำให้หมดทุกทุกตัวแล้วล่ะเออก็ทำให้หมดทุกตัวนั่นแหละ
ทำถึงเลขหน้าเลขหลัง อ่า ไม่ได้ทำอย่างเดียวเนาะ
อืมอ่ะค่ะค่ะ
มันก็เลยดูเยอะๆ แต่ว่า FC ถ้าเป็นท้ายรางวัลที่หนึ่งตัวไหนนะตาท้ายรางวัลที่หนึ่ง
ไปไปไป ท้ายรอยนี้หนึ่งหกแปดสี่นะตาให้นะ จะเป็นแปดสี่หกก็ได้
หกแปดสี่ ค่ะ
แปดสี่เก้าก็ได้เพราะหกมันเป็นเก้าได้ใช่ไหมเก้าแปดสี่ก็ได้แล้วแต่
อื ม ค่ะค่ะ
ไปไปไปเขี่ยเอาไปเขี่ยเอาอ่ะ
ถ้า มันเริ่มแม่นใช่ไหม
อืมลาวเข้าเดะแล้วนะครับลายเข้าเป๊ะแล้วนะเนี่ย
อื
เนี่ย
ม ให้โทรหาเลยถ้าใครอยากได้เนาะให้ตัวต่อตัวเลยเนาะ
แม่ เออเออไม่ต้องไม่ต้องหาไม่ไม่ต้องหาไม่ต้องโทรหานินนะอยากได้ก็โทรหาตัวตัวไปเลย
สำหรับตำลาวอืม ค่ะ ตัวต่อตัวไปเลยดีกว่าเนาะ
ดีกว่าดีกว่า อืม ดีกว่า
แต่ว่าตาชอบตัวไหน
อะไรล่ะ
เลขชอบ
แปดสี่
แปดสี่
เออ
มีไหมในนั้น
แปดสี่ข้างบนตัวเต็มเต็มๆข้างบนนั่นแหละเด็กไทย
โอ้หกแปดสี่
เออ
อืม
เน้นเลย
เน้นชอบนี่คือสามตัวหกแปดสี่เลย
อืม สามตัวเลย หกเป็นเก้าก็ได้เด้อ FC เด้อ
สับกันเอาเนาะ
อืมได้หนาว เสียใจด้วย ออกไปแล้ว
เอาคลิปเรียวน้อย
อืมคือตาสิทธิ์งวดนี้มั่นใจเหมือนเดิม
อืม เพราะว่าต่างประเทศเข้าเนาะเข้าเต็มเต็มๆเลย
โอ้คือทดสอบมาหลายงวดแล้วมันแม่น
เออทดสอบมาหลายงวดแล้วเข้าเข้าแล้ว
คือหลายสูตรประกบกันคือพัฒนาสูตรอ่า
เนี่ยเข้าแล้วตอนนี้เข้า
เอาก็ลองดูใครชอบก็จัดเนาะถ้าใครไม่ชอบก็ผ่าน
เข้าเป๊ะเลยเออ อืม แล้วแต่ไปแล้วแต่ไปอันนี้เป็นแนวทางนะเป็นแนวทางนะ
อันนี้ อ้าวถูกไหมนี่ตา น่ะลืมใส่อีกตัวหนึ่งอันนี้ใช่ไหมแปดใช่ไหม
อ้าวแปดตอนนั้นน่ะสามสามแปดเออ
โอเค ลืมตัวหนึ่งแป๊บหนึ่งได้ FC
ถูกไหมล่ะตางวดเนี้ย
ก็เลข
มีความมั่นใจไหม
อืม เลขต่างประเทศ ตาทำล่วงหน้าไปแล้วนะ ถึงวันศุกร์นู่น
เหรอ เออ
จานพุธศุกร์เนี่ยนี่ตันออกแล้วเนี่ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าสมมุติว่าใครอยากจะได้
นะ เอาโทรหาโทรหาให้เบอร์โทรไปแล้ววะ
แนวทางอ่ะโทรหาเบอร์ เบอร์อะไรนะ บอกยัง บอกช่องยังครับ
ยังไม่ได้บอก
เบอร์บอกมาเลยตา
จำไม่ได้เลยเว้ยเดี๋ยวเอาเอาสมุดมาก่อนสมุดเข้าไปนั่นไอ้ไอ้ไอ้โบเร็วๆลูกประมาณนี้ฮะ
เดี๋ยวบอกบอกไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
เออบอกไปครั้งหนึ่งแล้วจำได้จะคงจะจำได้นะ
นะ มันแม่นขนาดนั้นเลยต่างประเทศตาเนี่ย
หนึ่งหกก็เข้า
เข้าเนาะ
เออ
งวดที่แล้วมันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดหนึ่งหกมันก็เข้าอ่ะนะ
เออ
เขาก็ว่าเข้านะ
อืม
เฮ้ยมันเข้าเลยมันออกเจ็ดเจ็ดก็หนึ่งหกของตาไงเออ
อืม
มันก็ว่าเข้านั่นน่ะ
อืมอ่ะตาตายกมาดูค่ะ
ตาให้หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดอ่า
อ่ะขอดูหน่อย
ตาอย่าเปิดไป
ฮะ
ขอดูรัฐบาลไทยจ้าอ่าท้ายคลิปเลยค่ะ
เอาเอา
อันนี้ทำเต็มที่แล้ว
นี่แหละเอาทุกตัวเลย
เต็มสูบแล้วอืม
ไม่ได้โม้
อ่าสามตัวล่างสามตัวบนสามตัวหน้าสามตัวห้ลัง
โอ ละเอียดเลยใช่ไหมตา
สองตัวตัวกลับ
เอาสามตัวหน้าสามตัวท้ายอยู่ตรงไหนตาชี้ให้ดูหน่อย
ไหนสามตัวหน้าอยู่ตรงไหนตา
สามตัวหน้าสามสามแปดไงก็เจ็ดสามแปดเห็นไหม
โอ
อ๋อ มันเป็นสามตั้วหน้า
รางวัลที่หนึ่งสามตัวละหน้ารางวัลที่หนึ่ง้
โอ
สามตัวหน้าข้างล่างมันอยู่ข้างล่างที่สอนชี้เห็นไหมน่ะ
โอ้ อ
ครับ
ื
เห็นไหมเป็นสอนชี้ไปข้างหน้า
ม
โอ้ละเอียดขนาดนี้เลยเหรอตา
อ่าก็ทำมาเดี๋ยวจะหาว่า ให้ไม่ถูกไม่เข้าอีกว่ะ
อืม
นะใช่ไหม
ค่ะ
ให้ไม่ตรงตัวไม่เข้าอีกว่า
เออเอาเป็นแนวทางนะตาเนาะ
เออ เออ เป็นแนวทางนะนะ
ครับผม
เน้นให้อย่างนี้.